สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาน้อย ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงาน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ กลุ่มเครื่องเงินบ้านละอูบ หมู่บ้านละว้าที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่นอย่างการผลิตเครื่องเงินอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อาทิ กำไลข้อมือ แหวน มีดเงิน เฉลียง เป็นต้น แต่เดิมการผลิตเครื่องเงินเป็นไปเพียงเพื่อการแลกเปลี่ยนกันภายในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงทางสังคม รวมถึงชาวละอูบได้เล็งเห็นถึงช่องทางการตลาดมากขึ้น จึงทำให้การผลิตเครื่องเงินในปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนให้ทันสมัย และสามารถรองรับผู้บริโภคได้อย่างหลากหลาย กลุ่มกาแฟห้วยห้อม ท่ามกลางป่าไม้ มีหุบเขาล้อมรอบ หมู่บ้านแห่งนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,100 เมตร อากาศเย็นตลอดทั้งปี ห้วยห้อมเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย ด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูกต้นกาแฟ จึงทำให้ห้วยห้อมเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่มีคุณภาพ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ otop ระดับ 5 ดาว ชาวบ้านห้วยห้อมลงมือทำเองในทุกขั้นตอน ทั้งการปลูก การดูแล ไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์ และด้วยความใส่ใจพิถีพิถันนี้เอง จึงทำให้กาแฟห้วยห้อมเป็นที่ยอมรับและได้รับการการันตีจาก otop ส่งออกไปทั่วประเทศและทั่วโลก กลุ่มผ้าทอขนแกะ นอกจากเป็นแหล่งกาแฟที่มีคุณภาพระดับประเทศแล้ว ห้วยห้อมยังเป็นแหล่งผลิตผ้าทอขนแกะ ผ้าทอที่มีความยืดหยุ่นสูง ไม่ยับง่าย ให้ความนุ่มสบายเวลาสวมใส่ ผ้าทอขนแกะของชาวกะเหรี่ยงที่บ้านห้วยห้อม นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ โดยจะนำเส้นฝ้ายที่ย้อมสีธรรมชาติ มาถักทอผสมกับเส้นด้ายที่ทำจากขนแกะ และด้วยกรรมวิธีการทอแบบโบราณอย่างกี่เอว จึงทำให้เนื้อผ้ามีความเรียบสม่ำเสมอตลอดทั้งผืน ปัจจุบันกลุ่มผ้าทอขนแกะมีสมาชิกทั้งหมด 40 คน มีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากขนแกะมากมาย อาทิ เสื้อคลุม ชุดกระโปรง กระเป๋า เป็นต้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาน้อย ได้เข้าไปสนับสนุนการดำเนินงาน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การแนะนำการรวมกลุ่มอาชีพแก่ชาวบ้านที่สนใจ ส่งเสริมองค์ความรู้ และจัดหาช่องทางทางการตลาดเพื่อให้กลุ่มอาชีพมีฐานผู้บริโภคที่มากขึ้น และสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ทั้งนี้กลุ่มอาชีพ otop และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาน้อย ได้มีโอกาสให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยโคโลน ประเทศเยอรมนี ที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ซึ่งได้รับการคัดสรรเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาว รวมถึงให้ข้อมูลด้านการขึ้นทะเบียน otop และการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คณาจารย์และนักศึกษารู้สึกประทับใจในการบริหารจัดการของกลุ่มเป็นอย่างยิ่ง แม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่สามารถส่งออกผลิตภัณฑ์สู่ตลาดสากลได้